สวัสดีค่ะน้ำปั่น h a n เนวค่ะวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ฮัมบวกนะคะแล้วก็อยู่จุดอ,อ๋อโทรทัศน์ด้วยนะคะในคลิปที่แล้วเรากล่าวถึงอ๋อโทรทัศน์หรือว่าภาษาเยอรมันเรียกว่าแฟนซีทวารนะคะแล้วก็อยู่ตรง นะคะโรงนะคะที่จัดงานแสดงนะคะที่ใหญ่มากเลยนะคะของเมืองฮัมบูร์กนั่นเองนะคะเวลามีนิทศการหรือจัดงานใหญ่ๆของแต่ละเมืองนะคะเขาก็จะมาจัดกันตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศเยดรมันอีกที่นึงเลยทีเดียวนะคะเมืองฮัมบูร์กนี่แหละค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีาฮาเฟนมีเรือผ่านนะคะจะเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศเยดรมันฟังให้ดีนะกนคะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะที่ บอกได้เลยนะคะว่าเมืองฮัมบวร์กนะคะเป็นอุข้าอุณหภูมิงๆนะคะเพราะว่าเวลาเขาส่งชิงท้าหรือมีงานอะไรก็ช่างนะคะเมืองฮัมบวก์จะเป็นหนึ่งในเมืองหลายๆเมืองของประเทศเยอรมัน ที่ติดอันดับที่ต้องโชว์สินค้าแสดงสินค้ารับบทบาทในการทำงานหนักมากเหมือนกันนะคะของประเทศเยอรมันก็คือเมืองฮัมบูร์กนั่นเองนะคะนี่แหละนะคะเราก็จะพาเพื่อนๆน,นะคะยัง ในตัดรุ่นฝาดหรือเที่ยวชมเมืองและก็บรรยากาศของเมืองฮัมบูร์กด้วยการนั่งรถบัสนะคะชมสถานที่ต่างๆนะคะด้วยความสวยงามนะคะเราจะเห็นนะคะ เราก็จะเห็นหลากหลายมุมมองของเมืองฮัมบูร์กนะคะไม่ว่าจะเป็นสุกราบ้านช่องที่เก่าแก่และก็สวยงามนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองฮัมบูร์กนี่นี่เองนะคะแล้วก็สถานที่สำคัญสำคัญหลายๆแห่งของเมืองฮัมบูร์กนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ ที่พักอาศัยที่แพงนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านโฮมหรือสถานีรถไฟไม่ว่าจะเป็่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะเราจะได้เห็นรวมกันในการท่องเที่ยวด้วยการ,ราน,นั่งรถมาชมเมืองนั่นเองนะคะบรรยากาศสวยไม่เอ่ยนะคะนี่คือบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าแทบ หน้าแฮบก็คือ,อหน้าก่อนที่จะเริ่มเข้าหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆคะ่ะฤรืใดูไม,ไม้ร่วงนั่นเองนะคะก็ความสวยงามของเขายังคงอยู่นะคะพเพื่อนๆคะ่ะไม่ว่าเราจะนั่งรถปัดชมเมืองสักกี่ครั้งนะคะความสวยงามก็ยังมีให้เราเห็นนะคะแล้วก็ ความตื่นตาตื่นใจนะคะเพื่อนๆคะ่ะใครยังไม่ได้มาก็ อยากจะให้เห็นนะคะส่วนน้องปันะคะมาหลายรอบแล้วนะคะแล้วก็นั่งรถวัสนี้หลายรอบเหมือนกันนะคะแต่ละรอบก็จะเป็นแต่ละสายนะคะเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เรานั่งนะคะจะไม่ตรงกันนะคะแต่เราก็เห็นอ,า,อาจจะคล้ายคล้ายกันบ้างนะคะเพราะว่าในบางครั้งเราจะนั่งรถชมเมืองด้วยสายสายสีแดงสายสีน้ำเงิน ใสสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีแบบน,น,นี้น,นะคะก็เขาจะลัดเลาะไปในเจุดต่างกันนะคะเพื่อนเพื่อนนะคะ<า>แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะเมืองฮัมบวกนี้จะเป็นเมืองที่น่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียวนะคะผู้คนนะคะในเวลาท่องเที่ยวนะคะผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวนะคะมากมายเลยนะคะจะเป็น เมืองที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเยอรมันนะคะ,ะได้รับการต้อนรับอย่างดีมากแล้วก็เศรษฐกิจณเมืองรูนี้ดีมากๆเลยคาะว่ามีหลายๆอย่างที่น่าสนใจในเมืองนี้นะคะ ถ้าถามว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะก็คงจะเป็นขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องเล่าหลายๆอย่างนะคะให้ได้ฟังว่าทำไมถึงเป็นเมืองเศรษฐกิจนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้นะคะหลายท่านรู้นะคะก็แต่ต้องเล่าเหมือนกันนะคะคนที่รู้นะคะอยากจะฟังนะคะก ฟังได้อีกรอบ,อรอบในในครต,ต่อไปนะคะเพื่อนๆในครั้งต่อ,ตอไปนะคะแต่ณวันนี้เราชมเม,มืองเมืองคำบวกด้วยไม่ว่าจะเป็นตึกราบ้านช่องไม่ว่าจะเป็นแม่น้ําไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆอ่าโรงแรมนี้นะคะหยุดตรงนี้นะคะโรงแรมไม่แน่ใจว่าโรงแรมนี้หรือเปล่าโรงแรมแถวๆนี้นะคะ จะเป็นโรงแรมที่ซูเปอร์สตาร์นะคะนักร้องชื่อดังของประเทศเยอรมันนะคะเขาพักอาศัยอยู่นะคะแล้วก็อยู่ตรงหน้าโรงแรมก็จะเป็นตรงนี้แหละค่ะทะเลสาบนะคะ,ไ,ะ,คะไอซ์แลัดนะคะเขาเรียกว่าไอซ์แลัดนะคะอยู่ตรงหน้าโรงแรมให้เราได้เห็นณนะตอนนี้เองนะคะก็ถือว่านะคะเป็น บรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคะหาดูได้ในหลายๆเมืองของประเทศเยอรมันเ <ๆ S 1> ช่นกันนะคะแต่ว่าอบอกได<ห>้ <ๆ S 2> เลยว่าไปครั้ง <ๆ S 1> ไหนไปทุกๆครั้งไม่เคยผิดหวังเลยสักทีหนึ่งนะคะเพราะว่าในส่วนตัวของเราคือชอบนะคะชอบเมืองนี้มากๆนะคะหนึ่งนะคะคือเป็นเมืองที่มีเรือผ่าน ที่เราชอบอยู่แล้วนะคะเราชอบประเภทเรือนะคะประเภทแม่น้ำประเภทบรรยากาศแบบนี้นะคะบรรยากาศนี้ถือว่าจะว่าเรียกได้ว่าโรแมนติกก็ได้นะคะแล้วก็จะเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะคะในการท่องเที่ยวนะคะเพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่นี่ นะคะได้เยอะแล้วก็เป็นเมืองที่ทำผลกำไรให้กับประเทศนะคะนั่นเองนะคะพื่อนๆตอนนี้นะคะรถก็จอดนะคะคือเราก็จะได้เห็นน้ำผู้นะคะกลางไอซัคลัดนะคะคือกลางทะเลสาบแห่งนี้นะคะเพื่อนๆนค่ะนี่เลยนะคะเราก็จะเห็นเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะก็จะมีเรือ เล็กเรือน้อยนะคะผู้คนก็จะนั่งเรือนะคะพายเรืออย่ในนี้ได้นั่งเรือไปชมน้ำพุนี้นะคะหรือว่าเล่นน้ำตรงนี้ได้นะคะแต่ส่วนมากเขาจะไม่เล่นกันนะคะแต่วันนี้เห็นเห็นเห็นคนเขาเล่นน้ำด้วยนะคะก็นะคะต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เราเล่นน้ำณนะที่นี้ได้นะคะนอกจากนั่งเรือ นะคะภายเรือนั่นเองนะคะแต่ว่าให้เล่นน้ำลงเล่นน้ำนะคะเขาไม่อนุญาตนะคะก<ๆ>็เราก็ต้องเคารพสิทธิ์ <S <S 1> <S 1> <ๆ>ด้วยนะคะบางทีก็บางครั้งก็มีบ้างนะคะแต่ก็ไม่บ่อยนะคะเพราะว่าอันตรายอาจเกิดขึ้นได้นะคะเพื่อนๆค่ะในการเล่นโดยที่ถ้าเรามีปาร์ตี้ก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคะ่ะบ๊ายบาย